พี่อีฟ พี่อีฟครับ อุ้ยพี่อีฟนอนแซบ
แล้วเราต้องปลุกไหม
อ้าวตื่นแล้วเหรอ
งับ ผมไปอาบน้ำก่อนนะครับ
จ้า แล้วทำไมกูพูดเพราะกับมันวะ กูเพิ่งตื่นมั้ง
โอ้ยพี่อีกโคตรน่ารักเลย เดี๋ยวนี้กูชอบพี่บออาจจะแหละ กูไปอาบน้ำเถอะ
กูก็ไม่คิดว่ามาคนแรกจะเหงาขนาดนี้ ทำอะไรดีกู ให้เข้ามาก่อนดีกว่า กลับมาแล้ว
เอาไป
พออีเหี้ยกูปวดหลัง
จริง
อุ้ย เข้าพอกันอีก ค่าสายกันใช่ไหมจ๊ะ
มันก็เป็นแบบนี้ทุกวันนะแต่ทำไมวันนี้มึงตื่นเช้าวะ
บอกยังไงดีวะ ถ้ากูบอกว่าน้องมึงปลุกกู
เนี่ย
งั้นกูต้องบอกเรื่องคาสายอีก
กูอยากเสน
โอ้ย หูไม่ใกล้ฉัน
สรุป
กูคาสายกับไปสกายจบปะ
ไว้ ปากบอกไม่ชอบ แต่กลับไปกอกาสายในบักชอบผู้หญิง
กูไม่ได้ชอบสกายกูชอบผู้หญิงอีสัตว์
ฉันน้องสกายเป็นผู้หญิงละ
โอ้ยกูก็ไม่ชอบเหรอ ใครทักมาวะ เออ ไอไททัน
ตึมว่า
มึงเกวีดหรอ
มึงรู้ได้ไง
ก็ไอวีดมันทักมาบอกกู
Lemons above and Tammy.
น้องกูมันปิงเจตอนไหนวะ
มาขึ้นมันค่ะ
ขี้เกียจแล้วอะเอาเป็นว่ารอตอนต่อไปนะจ๊ะ รอกันหน่อยนะคุณพี่คนมันคิดไม่ค่อยออก ใครที่รอตอนพิเศษอาจจะมาแล้วนะ อาจจะนะ